ชาวเกาหลีเหนือราว ห้าหมื่น คน หรืออาจมากกว่านี้ซ่อนตัวอยู่ในจีน ส่วนใหญ่อยู่ในเมืองและหมู่บ้านตามแนวตะเข็บชายแดนระหว่างสองประเทศที่ทอดยาว หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขณะที่อีกนับไม่ถ้วนเข้ามาอยู่เพียงแค่ไม่กี่เดือน ก่อนจะลอบกลับไปพร้อมอาหารและเงิน แต่หลายคนเลือกที่จะอยู่ต่อ ไม่ว่าจะเป็นเพราะไม่สามารถ หรือไม่เต็มใจที่จะกลับคืนสู่บ้านเกิดที่โหดร้ายของตนก็ตาม พวกเขามีทางเลือกที่สิ้นหวังเพียงสองทางเท่านั้น คือซ่อนตัวต่อไป โดยมักยอมรับสภาพของการเป็นนักโทษแรงงานของนายจ้างที่กดขี่ หรือไม่ก็กระโจนเข้าสู่เส้นทางใต้ดินสายเอเชีย ซึ่งเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตราย ด้วยการเดินเท้า รถยนต์ และรถไฟข้ามประเทศจีน และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฝ่าอุปสรรคนานับประการทั้งด่านตรวจ สายข่าว และภูมิประเทศที่ยากลำบาก
ผู้หลบหนีออกนอกประเทศจำนวนไม่น้อยถูกจับได้ แม้กระนั้นด้วยความช่วยเหลือจากองค์กรและนักเคลื่อนไหวด้านมนุษยธรรมกลุ่มเล็กๆ และขบวนการค้ามนุษย์ผิดกฎหมาย ซึ่งคิดค่าตอบแทนสูงถึง สามพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือมากกว่า ก็ช่วยให้หลายคนไปถึงจุดหมายปลายทาง ซึ่งโดยมากอยู่ในเกาหลีใต้ ที่นั่น ชาวเกาหลีเหนือที่ไร้ทักษะฝีมือแรงงานเหล่านี้ ต้องเผชิญกับความท้าทายที่สุด นั่นคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ คลื่นมนุษย์ที่หลั่งไหลออกจากเกาหลีเหนือ เริ่มขึ้นในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังเกิดการขาดแคลนอาหาร ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า สองจุดห้า ล้านคน ส่วนคนที่อยู่รอดต้องประทังชีวิตด้วยรากไม้ หญ้าและเปลือกไม้ ในช่วงแรก ชาวจีน โดยเฉพาะชุมชนชาวจีนเชื้อสายเกาหลีในภูมิภาค ได้ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ลักลอบข้ามแดนที่สิ้นหวังเหล่านี้อย่างเปิดเผย แต่เมื่อรัฐบาลเกาหลีเหนือแสดงท่าทีไม่พอใจ รัฐบาลจีนจึงเริ่มกวดขันจับกุม ตำรวจมักเข้าตรวจค้นย่านที่พักอาศัยและหมู่บ้านต่างๆ เพื่อค้นหาชาวเกาหลีเหนือ ผู้หลบหนีออกนอกประเทศ ซึ่งมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวว่าจะถูกจับได้และส่งตัวกลับ
ส่วนในเกาหลีเหนือ การข้ามพรมแดนโดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องได้รับโทษเป็นการใช้แรงงานในค่ายกักกันเป็นเวลา สามถึงห้า ปี อีกทั้งการให้ความร่วมมือกับมิชชันนารีหรือใครก็ตาม เพื่อส่งคนไปยังเกาหลีใต้ ถือเป็นความผิดฐานกบฏ ซึ่งผู้กระทำผิดจะถูกลงโทษให้อดอาหาร ทรมาน และบางครั้งก็ลงเอยด้วยการถูกประหารในที่สาธารณะ องค์กรสิทธิมนุษยชนและผู้นำชาติตะวันตกหลายคนได้เรียกร้องให้จีนปฏิบัติตามข้อตกลงระหว่างประเทศ โดยปฏิบัติต่อชาวเกาหลีเหนือเหล่านี้ในฐานะผู้ลี้ภัย ซึ่งเป็นสถานะที่พวกเขาสมควรได้รับ อันเนื่องมาจากบทลงโทษที่ต้องเผชิญเมื่อถูกส่งตัวกลับประเทศ แต่รัฐบาลปักกิ่งยังคงยืนกรานว่า ผู้หลบหนีออกนอกประเทศเหล่านี้เป็นผู้อพยพย้ายถิ่นจากปัญหาเศรษฐกิจ ที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะลักลอบข้ามแม่น้ำตูเมนสายแคบๆที่ไหลลัดเลาะเป็นระยะทางราวหนึ่งในสามของพรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือกับจีน โดยมักเข้ามาในช่วงฤดูร้อนเมื่อน้ำในแม่น้ำตื้นเขินพอจะลุยฝ่าได้ หรือไม่ก็ในฤดูหนาว เมื่อน้ำจับตัวเป็นน้ำแข็งจนเดินข้ามได้ แม่น้ำตูเมนฝั่งจีนดูไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ไม่มีทหารเฝ้าระวังหรือรั้วไฟฟ้าขวางกั้น ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เป็นเขตแดนของเกาหลีเหนือนั้น หลุมบังเกอร์ซึ่งตั้งอยู่ห่างกันทุกระยะไม่กี่ร้อยเมตร ก็ดูเหมือนบังไพรล่าสัตว์ที่ถูกทิ้งร้างมากกว่าเป็นป้อมยามรักษาการ ผมไปเยือนพรมแดนฝั่งจีนและถามคนขับรถว่าทำไมพรมแดนถึงไม่มีการป้องกันที่แน่นหนากว่านี้ เขายิ้มแห้งๆและบอกว่า ทางการเกาหลีเหนือคิดว่าพวกเขาสามารถไล่ล่าและจับพวกสร้างปัญหาได้ก่อนที่พวกนั้นจะมาถึงแม่น้ำ ส่วนฝ่ายจีนก็มั่นใจว่าจะหาตัวพวกเกาหลีเหนือเจอทุกเมื่อที่พวกเขาต้องการ
นอกเหนือจากป้อมยามรักษาการแล้ว ภาพที่ปรากฏอีกฝั่งแม่น้ำไม่เผยให้เห็นความจริงอันโหดร้ายใดๆของเกาหลีเหนือ ที่ผู้ลักลอบออกนอกประเทศต้องเผชิญเลย ไม่ว่าจะเป็นค่ายกักกันหลายสิบแห่งที่มีไว้จองจำพลเมือง ซึ่งถูกมองว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อบ้านเมือง ภาวะทุพโภชนาการและความหิวโหยที่กลุ่มรุมหนึ่งในสี่ของประชากร ยี่สิบสาม ล้านคนของประเทศ หรือคนในเครื่องแบบซึ่งมีไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านคนที่คอยกดขี่ข่มเหลงและละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของประชาชน คงมีเพียงไร่นาในระบบนารวมของรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่ดูเหมือนไม่มีไฟฟ้าใช้ กระจายอยู่ตามที่ราบลุ่มริมแม่น้ำ สะพานเล็กๆ เลนเดียว ทอดไปสู่นำยาง เมืองเล็กๆ ที่มีอาคารอพาร์ตเมนต์ไม่ทาสี เรียงรายเป็นทิวแถว กับท้องถนนว่างเปล่า มีเพียงจักรยานและรถทหารไม่กี่คันสีสันเดียวที่เห็นคือภาพฝาผนังขนาดยักษ์ รูปคิมอิลซุงผู้ก่อตั้งประเทศเกาหลีเหนือ และบิดาของคิมจองอิล ยืนโปรยยิ้มอยู่ สองผู้นำพ่อลูกได้รับการเชิดชูราวกับเทพเจ้าก็ไม่ปาน สำหรับคิมโฮ ซึ่งพำนักอยู่กับครอบครัวใกล้พรมแดนที่มองเห็นได้ลิบๆ จีนดูเหมือนสวงสวรรค์ที่เย้ายวนใจ หนูมองเห็นแสงไฟระยิบระยับจากอพาร์ตเมนต์และโรงไฟฟ้า เมืองจีนดูร่ำรวยเหลือเกิน เธอเติบโตขึ้นในนารวมของรัฐที่จังหวัดฮัมกยองเหนือ ซึ่งเป็นภูมิภาคที่ยากจนที่สุดในเกาหลีเหนือ และเป็นถิ่นฐานของผู้ลักลอบข้ามแดนส่วนใหญ่
ตัวเลขเมื่อปี สองพันสาม ชี้ว่าสัดส่วนระหว่างชายและหญิงที่หลบหนีออกจากเกาหลีเหนือนั้นค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ทุกวันนี้กลับเป็นผู้หญิงถึง สาม ใน สี่ เพราะผู้ชายส่วนใหญ่ต้องทำงาน โดยถ้าไม่รับราชการทหารก็ทำงานในไร่นาหรือโรงงาน ผู้หญิงจึงสามารถหนีออกจากบ้านและที่ทำงานได้ง่ายกว่า และเมื่อไปถึงจีน พวกเธอก็หางานทำได้ง่ายกว่า แม้ว่าจะมีผู้หญิงจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ถูกล่อลวงเข้าสู่วังวนของธุรกิจขายบริการทางเพศ หรือไม่ก็ถูกนายหน้าขายให้แต่งงานกับชาวนาจีนแดง หลบหนีออกจากเกาหลีเหนือในคืนฝนพรำของเดือนกรกฎาคม จากสำนักงานซึ่งตั้งอยู่เหนือศูนย์อาหารแห่งหนึ่งในกรุงโซลเกาหลีใต้ บาทหลวงชอนกีวอนยกหูโทรศัพท์ส่งสัญญาณให้ผู้หลบหนีออกนอกประเทศชาวเกาหลีเหนือ เริ่มออกเดินทางตามเส้นทางใต้ดินมาแล้วหลายครั้ง เขาเป็นผู้ก่อตั้งหน่วยงานชื่อดูรีฮานา ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรคริสตศาสนาหลายแห่งที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ เพื่อช่วยเหลือผู้หลบหนีออกนอกประเทศ ที่ผ่านมาบาทหลวงชอนเป็นผู้วางแผนการหลบหนีให้ชาวเกาหลีเหนือหลายร้อยคนที่ติดอยู่ในจีน และจัดหาที่พักในเกาหลีใต้ สหรัฐและประเทศอื่นๆให้ เขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนอันหลากหลายที่ประกอบไปด้วยนักรณรงค์ นักเคลื่อนไหวด้านมนุษยธรรม ขบวนการค้ามนุษย์ และสหายมิชชันนารีซึ่งเป็นผู้ดำเนินงานเส้นทางใต้ดินในเอเชียสายนี้ ขณะที่บางคนหวังจะโค่นล้มระบอบการปกครองในเกาหลีเหนือ คนอื่นๆอาจหวังจะชักจูงชาวเกาหลีเหนือให้หันมานับถือคริสตศาสนา แต่สิ่งที่ร้อยรัดคนเหล่านี้ให้ทำงานร่วมกันก็คือ สามัญสำนึกในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังประสบเคราะห์กรรมอย่างใหญ่หลวง
บาทหลวงผู้นี้บอกว่า คนพวกนี้ต้องทนทุกข์แสนสาหัสเกินจะพรรณนา ทั้งในเกาหลีเหนือและจีน พ่อไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากช่วยเหลือพวกเขา บาทหลวงชอนตระหนักถึงความเสี่ยงต่างๆเป็นอย่างดี เมื่อปี สองพันสอง ท่านถูกตำรวจจีน ซึ่งได้ข้อมูลจากสายข่าว จับกุมใกล้ชายแดนมองโกเลีย ซึ่งเป็นเส้นทางหลบหนีที่ท่านบุกเบิกขึ้น ชาวเกาหลีเหนือ เก้า คนที่ท่านนำไปคราวนั้น ถูกจับส่งตัวกลับประเทศ โดยไม่มีใครได้ยินข่าวคราวของพวกเขาอีกเลย ส่วนบาทหลวงชอนถูกจำคุกในจีนนาน แปด เดือน ก่อนถูกส่งตัวกลับเกาหลีใต้ และถูกขึ้นบัญชีห้ามเข้าประเทศจีน การจับกุมคุมขังบาทหลวงรูปนี้ ปลุกกระแสต่อต้านขึ้นในเกาหลีใต้ และตีแผ่ชะตากรรมของผู้หลบหนีออกนอกประเทศชาวเกาหลีเหนือ ให้ชาวโลกได้รับรู้
เขาเล่าว่าเขาหนีข้ามแม่น้ำตูเมนที่จับตัวเป็นน้ำแข็งเมื่อสองปีก่อน เขาจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ซึ่งหาได้ยากในกลุ่มผู้หลบหนีออกนอกประเทศในช่วงที่ทำงานเป็นยามรักษาความปลอดภัยในเปียงยาง เมืองหลวงของเกาหลีเหนือ เขาก็เริ่มเอื่อมระอากับปัญหาคอร์รัปชันและการติดสินบน ที่เขาบอกว่าระบาดไปทั่วประเทศที่ได้สมญาว่าสวรรค์ของชนชั้นกรรมชีพแห่งนี้ คิมโฮวางแผนหลบหนีอยู่หลายปี เก็บเงินได้หลายร้อยดอลลาร์สหรัฐเพื่อจ่ายค่านายหน้าชาวเกาหลีเหนือที่จัดเส้นทางให้เขาและแฟนสาวหลบหนีเข้าจีน ตอนแรกพวกเขาตั้งใจจะขับรถไปยังแม่น้ำตูเมน แต่เมื่อถึงเวลาออกเดินทาง คิมโฮกลับเกรงว่าการนั่งรถจะมีพิรุธเกินไป จึงตัดสินใจเดินข้ามเขาไปยังจุดผ่านแดนแทน การเดินทางอันแสนทรหดที่กินเวลา เจ็ด ชั่วโมงทำให้ประสาทนิ้วเท้าของเขาเสียหายอย่างถาวร เขาเล่าต่อว่า การข้ามแม่น้ำตูเมนน่ะง่ายครับ เมื่อเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เขาและแฟนสาวตกที่นั่งเดียวกับยองอัน ที่ถูกนายหน้าหักหลัง และถูกขายเป็นคนขนยาเสพติดและเงินให้แก่แก๊งค้ายาจีนเกาหลี ผมไม่ยอมหรอกครับ คิมโฮบอก แต่ไม่ยอมขยายความว่าเขาผ่านพ้นชีวิตช่วงแรกที่อยู่ในจีนมาได้อย่างไร ช่วงเวลาเลวร้ายที่สุดของเขามาถึงเมื่อแฟนสาวถูกขายให้เฒ่าขี้ยาคนหนึ่ง และหลังจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวคราวของเธอเลย ในที่สุด คิมโฮก็ทำตามคำแนะนำที่บอกต่อๆกันในหมู่ผู้หลบหนีออกนอกประเทศว่า จงมุ่งหน้าสู่กางเขน ในเมืองเหยียนจีมีโบสถ์คริสต์ราว สามสิบ แห่งที่ให้ที่พักชั่วคราวแก่ชาวเกาหลีเหนือ รวมทั้งอาหารและเสื้อผ้า
และแล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึง บาทหลวงชอนได้รับแจ้งจากทีมงานในพื้นที่ให้เดินหน้าภารกิจหลบหนี ซึ่งเริ่มจากการเดินทางโดยรถไฟจากปักกิ่งไปยุนนาน เป็นระยะทาง สามพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามด้วยการเดินเท้าอันยากลำบากข้ามเทือกเขาเข้าสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จากนั้นจึงเดินลัดเลาะเข้าป่าไปจนถึงแม่น้ำโขง ก่อนจะข้ามแม่น้ำเข้าสู่ประเทศไทย ที่ซึ่งชาวเกาหลีเหนือสามารถยื่นความประสงค์ขอลี้ภัยได้ คิมโฮและยองอันจะล่วงหน้าไปก่อน ส่วนจองมินโฮจะตามไปกับอีกกลุ่มหนึ่งในอีก สองสาม วันให้หลัง เมื่อไปถึงคุนหมิง ทั้งคู่ก็แทรกตัวกลมกลืนท่ามกลางฝูงชนที่เดินขวักไขว่อยู่ในห้องรับรองอันใหญ่โตของสถานี ไม่ช้าพวกเธอก็พบผู้หลบหนีออกนอกประเทศคนอื่นๆ หัวหน้าทีมเป็นอดีตคนขับแท็กซี่วัย สามสิบ ปี ซึ่งพกโทรศัพท์มือถือและเอกสารปลอม สาววัย สิบแปด เขาเคยทำงานในธุรกิจขายบริการทางเพศเหมือนกัน ส่วนคนที่สามเป็นคุณแม่วัย ห้าสิบเจ็ด ที่มุ่งมั่นจะตามไปอยู่กับลูกสาว ซึ่งล่วงหน้าไปรออยู่ที่เกาหลีใต้แล้ว พวกเขายืนรอผู้นำทางที่บาทหลวงชอนจ้างมา เพื่อพาไปยังประเทศไทย ท่ามกลางฝูงชนที่เบียดเสียดกันอยู่ตามทางเดิน เสียงเพลงมาร์ชดังออกมาจากลำโพง และทหารก็เดินแถวผ่านไป หลายนาทีต่อมา กลุ่มชาวเกาหลีเหนือผู้อ่อนล้าก็จับกลุ่มกันอยู่ตรงเสาหิน และได้แต่จ้องมองไปยังความสับสนวุ่นวายรอบๆตัว ผมรู้สึกว่าหากทั้งห้าคนยืนอยู่ตรงนั้นนานอีกหน่อย เจ้าหน้าที่คงเดินเข้ามาซักถามเป็นแน่ ผมจึงชวนพวกเขาให้ไปรอในห้องพักที่โรงแรมของผม
จุดเริ่มต้นชีวิตการเป็นนักบุญของชอนเกิดขึ้นเมื่ออายุ สี่สิบ ปี อดีตผู้จัดการโรงแรมผู้นี้ทำให้เพื่อนๆและครอบครัวประหลาดใจด้วยการออกบวช ภารกิจช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ของเขาคุชนขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่อได้พบชาวเกาหลีเหนือ หลบหนีคนแรกตอนเป็นมิชชันนารีในเมืองเอียนจี คนพวกนี้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งสำคัญที่สุดที่พ่อทำได้ก็คือ การคืนความเป็นมนุษย์ให้พวกเขาเถาเท้าความหลัง แม้จะเสี่ยงอันตรายสารพัด แต่บาทหลวงผู้นี้ก็สร้างเกียรติประวัติน่าประทับใจ โดยการช่วยชาวเกาหลีเหนือให้หลบหนีได้กว่า เจ็ดร้อย คน โดยส่วนที่ไม่สำเร็จมีน้อยมาก รัฐบาลเกาหลีเหนืออยากฆ่าพ่อจะแย่แล้ว ท่านบอก แต่บาทหลวงวัย ห้าสิบ ผู้นี้ก็หาใช่นักบุญในนิทานที่สมบูรณ์แบบ บางครั้งเครือข่ายมิชชันนารีในจีน ก็แสดงความไม่พอใจสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นการตัดสินใจที่ดื้อรั้นและอันตรายของท่าน และผู้นำทางคนสำคัญของท่านก็เป็นอดีตพ่อค้ายาเสพติด ขณะที่ตัวท่านเองก็ไม่ลังเลที่จะแสดงอาการฉุนเฉียวกับพฤติกรรมที่มองว่าเป็นความอกตัญญู คุณรู้ไหมว่าในบรรดาคนทั้งหมดที่พ่อช่วย มีแค่ สามสิบ คนเท่านั้นกระมัง ที่โทรศัพท์มาขอบคุณพ่อ ท่านบ่นก่อนจะตัดบทว่า พวกเขาไม่ใช่คนเลวอะไร ก็แค่ไม่เข้าใจเท่านั้นว่ามีคนที่ยินดีช่วยพวกเขา โดยไม่หวังผลตอบแทน หลังจากกบดานอยู่นานเกือบสามสัปดาห์ ผู้หลบหนีออกนอกประเทศก็ได้รับคำสั่งให้ออกเดินทาง พวกเขาแบกสัมภาระขึ้นบ่า และมุ่งหน้าสู่ดินแดนไกลปืนเที่ยง ภายใต้การนำของอดีตพ่อค้ายา การเดินทางข้ามคืนพาพวกเขาไปถึงสามเหลี่ยมทองคำ ภูมิภาคที่มีการปลูกฝิ่นท้ากฎหมายในเขตรอยต่อของชายแดนจีน พม่า ลาว และไทย พวกเขาใช้เวลา สิบหก ชั่วโมงเดินฝ่าความมืด ผ่านป่ารกชัฏ และลำธารที่เต็มไปด้วยทากตามเส้นทางที่ผู้นำทางจดจำจนขึ้นใจ หลังจากปีนป่ายทางลาดชันสูงเกือบ สี่ร้อย เมตร พวกเขาก็ออกจากเขตแดนจีนเข้าสู่ลาว เนื้อตัวเราทั้งเปียกปอนและมอมแมมไปหมด บ่ายวันรุ่งขึ้น ทั้งหมดก็มาถึงบ้านเพื่อนของชายผู้นำทาง กลางดึกคืนวันต่อมา พวกเขานั่งรถไปยังจุดหมายใกล้ฝั่งแม่น้ำโขง จากที่นั่น พวกเขาเดินเท้าไปยังแม่น้ำซึ่งมีหอสังเกตการเรียงเป็นแถว และการปรากฏตัวของทหารลาวในละแวกใกล้ๆทำให้การนั่งเรือยนต์ลำเล็กข้ามฝั่งมาไทยที่กินเวลาแค่ ห้า นาทีนั้น ตื่นเต้นเสียยิ่งกว่าการนั่งรถไฟข้ามประเทศจีนซะอีก รถกระบะของดูรีฮานามารับพวกเขาที่ฝั่งไทย พาไปส่งที่ท่ารถโดยสาร และ สิบ ชั่วโมงต่อจากนั้น ทั้งหมดก็มาถึงสถานพักพิงขององค์กรดูรีฮานาในกรุงเทพ ที่นั่น พวกเขาได้กินอาหารที่ดีที่สุดในรอบหลายสัปดาห์ และโทรศัพท์ส่งข่าวให้เพื่อนฝูงในเมืองจีนรู้ว่า พวกเขาปลอดภัย
และแล้วพวกเขาก็กลับเข้าสู่วังวนของความไม่แน่นอนอีกครั้ง หลังจากเติมชื่อต่อท้ายรายชื่อที่ยาวเหยียด ทั้งหมดก็ถูกส่งไปยังศูนย์กักกันผู้อพยพ ที่ซึ่งพวกเขาต้องรอคอยอีกหลายเดือน กว่ารัฐบาลเกาหลีใต้จะออกเอกสารให้ ผู้หลบหนีออกนอกประเทศที่เดินทางเข้าสู่ศูนย์กักกันผู้อพยพที่แน่นขนาดแห่งนี้ มีอัตราพอๆกับผู้ที่ได้เดินทางต่อไปยังเกาหลีใต้ ซึ่งในช่วงที่คนทั้งสามอยู่ที่นั่นไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ คนต่อสัปดาห์ ส่วนที่พักของผู้หญิงต้องเบียดเสียดกันอยู่ถึง สี่ร้อยห้าสิบ คน ทั้งๆที่สามารถรองรับได้เพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้น โลกที่ซับซ้อนและแตกต่างกว่าที่ใดๆที่เหล่าผู้ลี้ภัยเคยผ่านพบ ข้อมูลเพียงน้อยนิดที่พวกเขาเคยรับรู้เกี่ยวกับเพื่อนร่วมชาติทางใต้นั้น ถ้าไม่ถูกบิดเบือนด้วยกลไกโฆษณาชวนเชื่อของเกาหลีเหนือที่ตอกย้ำว่าแผ่นดินทางใต้เป็นเขตแดนของศัตรู เป็นอาณาจักรของทุนนิยมสามาน ก็เป็นภาพที่เห็นในละครประโลมโลกและภาพยนตร์ที่เล็ดลอดข้ามพรมแดนเข้าไป หรือจากความฝันเฟืองว่าความสำเร็จจะมาถึงอย่างรวดเร็วและง่ายดายในสวรรค์ทางใต้ ชาวเกาหลีเหนือที่อยู่ในโซลมาสองปี พูดถึงประสบการณ์ตื่นตะลึงในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วนี้ว่า เหมือนการกระโจนข้ามศตวรรษอย่างไรอย่างนั้น หลังถูกซักฟอกจนแน่ใจว่าไม่ใช่สายลับแล้ว ผู้หลบหนีออกนอกประเทศจะถูกส่งตัวไปยังฮานาวอน ซึ่งเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ย้ายถิ่นฐานที่มีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทางใต้ของโซล เพื่อเข้ารับการอบรมภาคบังคับนานสองเดือน ว่าด้วยวัฒนธรรมและการดำรงชีวิตในเกาหลีใต้อาทิ วิธีโดยสารรถไฟใต้ดินและการเปิดบัญชีเงินฝาก พวกเขาจะได้รับสัญชาติเกาหลีใต้พร้อมเงินตั้งตัวราว ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ และค่าใช้จ่ายรายเดือนจำนวนหนึ่ง รวมทั้งค่าเช่าบ้านและสิทธิประโยชน์เรื่องการจ้างงาน
ในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผู้หลบหนีออกนอกประเทศที่เข้ามาปีละไม่กี่สิบคน ได้รับการต้อนรับอย่างชื่นชม และได้รางวัลตอบแทนมากมาย เพราะส่วนใหญ่เป็นสมาชิกชั้นหัวแถวในกองทัพ หรือพรรคคอมมิวนิสต์จากเปียงยางที่มาพร้อมกับข้อมูลล้ำค่า แต่ทุกวันนี้ผู้หลบหนีออกนอกประเทศเกือบทั้งหมด จะมียกเว้นบ้างก็นานๆครั้ง ซึ่งมีจำนวนเฉลี่ยมากกว่าปีละ สองพัน คน นับตั้งแต่ปี สองพันหก เป็นต้นมา มักเป็นชาวนา คนงานโรงงาน และทหารระดับล่าง รวมไปถึงเสมียนจากภูมิภาคยากจน สิ่งที่พวกเขานำมาส่วนใหญ่คือปัญหา เมื่อเปรียบเทียบกับชาวเกาหลีใต้โดยเฉลี่ย คนพวกนี้มีการศึกษาและทักษะฝีมือแรงงานต่ำกว่ามาก การประสบภาวะอดอยากแร้นแค้นติดต่อกันนานหลายปี และการได้เห็นคนในบ้านต้องอดตาย ทำให้หลายคนมีปัญหาสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ อันเดรลันคอฟ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกาหลีเหนือที่มหาวิทยาลัยกุกมินในกรุงโซล บอกว่า ความไม่สมประกอบเหล่านี้ทำให้ประชากรผู้หลบหนีออกนอกประเทศ มีโอกาสเป็นคนชั้นล่างอย่างถาวร ชีวิตใหม่ของพวกเขาในเกาหลีใต้ร่ำรวยกว่าและอิสระกว่าชีวิตทางเหนืออย่างเทียบกันไม่ได้ก็จริง แต่พวกเขาโหยหาความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ชาวเกาหลีใต้ส่วนใหญ่ไม่อินังขังขอบกับชะตากรรมและความทุกข์ยากของพวกเขาหรอกครับ
เส้นทางอพยพอันเต็มไปด้วยความเสี่ยงของชาวเกาหลีเหนือ ที่พยายามหนีออกจากบ้านเกิด เพื่อแสวงหาชีวิตใหม่ในดินแดนเสรี การหลบหนีมักเริ่มจากการเดินทางข้ามชายแดนเข้าสู่จีน ซึ่งต้องใช้ทั้งความลับและความระมัดระวังสูง เนื่องจากจีนไม่มองว่าผู้อพยพเหล่านี้เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมือง แต่จัดว่าเป็นผู้อพยพทางเศรษฐกิจ จึงไม่มีสิทธิ์คุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศ ผู้ที่ถูกจับได้เสี่ยงถูกส่งตัวกลับไปเผชิญการลงโทษรุนแรงในเกาหลีเหนือ ตั้งแต่การกักขังในค่ายแรงงานจนถึงโทษประหารชีวิต ตลอดเส้นทางที่ทอดยาวกว่าพันกิโลเมตรผ่านหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้อพยพต้องอาศัยความช่วยเหลือจากเครือข่ายลับที่ประกอบด้วยนักกิจกรรมด้านสิทธิมนุษยชน องค์กรมิชชันนารี และผู้สนับสนุนที่เสี่ยงชีวิตเพื่อส่งต่อพวกเขาไปยังประเทศปลายทางอย่างเกาหลีใต้ หรือดินแดนปลอดภัยอื่นๆ หนึ่งในบุคคลสำคัญคือบาทหลวงชอนกีวอนนามแฝง ผู้เคยถูกจับกุมโดยตำรวจจีนระหว่างภารกิจช่วยเหลือในปี สองพันสอง แต่สามารถกลับสู่เกาหลีใต้ได้ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของผู้อพยพเหล่านี้ เรื่องราวนี้ไม่เพียงถ่ายทอดความทุกข์ยากและความกล้าหาญของผู้หลบหนีเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนของภูมิรัฐศาสตร์ การตีความกฎหมายระหว่างประเทศ และความสำคัญของเครือข่ายมนุษยธรรมใต้ดิน ที่เป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงความหวังให้กับผู้ที่เลือกเดินออกจากบ้านเกิด แม้ต้องแลกด้วยอันตรายที่อาจหมายถึงชีวิตก็ตาม